สวัสดีครับท่านที่รักสุขภาพและก็สวัสดีท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์ต้องการอยากจะมีรายได้บ่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือรายได้เป็นหลักเลยพ้อกับผมนะครับคำผางพวงทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยพ้อกันก็นำเอาสิ่งที่ดีๆแหละเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับบริษัท4ไล้ฟ์นั่นก็คือผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ คือภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติที่สกัดได้จากภูมิคุ้มกันโดยตรงใส่เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยตรงการที่ภูมิคุ้มกันกระตุ้นภูมิคุ้มกันจึงได้ผลแน่นอนบ่แม่นว่าล้างเนื้อชอบล้างยาแบบเดียวกับสมุนไพรนะครับโดยผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แหละครับผมก็จึงได้นำมาเสนอนำมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆท่านนะครับได้รับทราบกันในช่องทางของการสื่อสารแนวใหม่โลกของโซเชียลบริษัท4ไล้ฟ์นะครับก็เปิดโอกาสให้ทุกๆท่านที่ต้องการอยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท4ไล้ฟ์โดยการเป็นตัวแทนของการโฆษณาสมัยก่อนนะครับการที่เฮาที่สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งนะครับอันดับแรกเลยเฮาก็ต้องมีทุนแม่นบ่ครับพอบ่มีทุนเฮาก็ต้องออกแสวงหาไปเป็นลูกจ้างไปทำงานทำการทางอื่นเพื่อที่จะเก็บเงินสะสมเป็นทุนรอนในการที่จะมาสร้างธุรกิจซึ่งส่วนมากก็สิใช้เวลากันประมาณครึ่งหนึ่งของชีวิตนะครับครึ่งหนึ่งของชีวิต 30-40 ปีจากนั้นก็จะกลับมาเฮ็ดธุรกิจเอาเงินมาลงทุนสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองสมัยนี้บ่แม่นแล้วครับแค่คุณต้องการอยากจะมีธุรกิจของการจำหน่ายอาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันคุณสามารถที่จะมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโดยคำว่าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท4ไล้ฟ์ทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องการอยากจะใส่นั่นก็คือทุกคนมีภูมิคุ้มกันทุกคนจะต้องใส่ผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เพื่อไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้ 100% นะครับจึงจำเป็นที่ผู้คนที่มีความเข้าใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่ต้องการนำเอาไปใส่กันอย่างแบบมีเหตุมีผลเลยทีเดียวนะครับบ่แม่นว่าตามคำโฆษณาผลิตภัณฑ์นี้คือภูมิคุ้มกันเอาดังนั้นในเมื่อเฮาต้องการภูมิคุ้มกันแล้วเฮาใส่ผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกันมันก็จึงได้ผลนะครับมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนำกันนะครับมื้อนี้นะครับผมก็สิแนะนำวิธีการนะครับในการที่จะเฮ็ดสื่อเฮ็ดเครื่องมือทางการตลาดนะครับโดยการสร้างภาพโฆษณานะครับประกอบ sales page หรือว่า landing page เป็นหน้าโฆษณาที่ผมเฮ็ดขึ้นแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่ตอนนี้คือการปรับปรุงใหม่เพื่อให้เป็นที่น่าสนใจเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายให้กับสมาชิกสำหรับไผนะครับต้องการอยากจะเฮ็ดเองนะครับคุณก็สามารถที่จะเบิ่งแล้วก็สามารถที่จะเฮ็ดตามนำได้นะครับอันนี้คือโปรแกรม Photoshop นะครับ มาโปรแกรม Photoshop เราก็มาเปิดงานนะครับ ผมใส่ WordPress นะครับในการเฮ็ดเว็บไซต์มาหน้าก็กว้างอยู่ 1,300 เอาตั้งไว้ที่ 1,300 1,300 พิกเซลนะครับแล้วก็สูงกับ 804 พิกเซลนะครับ จะเปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการเฮ็ดงาน เป้าหมายของการเฮ็ดงานชิ้นนี้นะครับ นั่นก็คือการอยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายที่แข็งแรงมาจากการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ดังนั้นภาพที่เฮาหานะครับ นี่ก็ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่โอเคนะครับสำหรับผมมันเป็นภาพที่แสดงถึงความแข็งแรงของผู้ชายผู้นี้เฮาก็เอาไปประกอบได้นะครับก็คลิกดาวน์โหลดเลยครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ Pexels นะครับเพิ่นให้ดาวน์โหลดฟรี โดยการสมัครเป็นสมาชิกของเพิ่นก็สามารถดาวน์โหลดเอาไปใช้ฟรีได้บ่มีลิขสิทธิ์มีฮอตวิดีโอนะครับแต่ว่าเฮาสิเอาภาพไปเฮ็ดภาพไปประกอบภาพนะครับเฮาก็ดาวน์โหลดเลยครับ คลิกดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับ อันนี้ผมก็โหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่มาที่ชิ้นงานนะครับ โดยการนำภาพเมื่อกี้นะครับ มาลงนี่เขาก็จัดแต่งนะครับจัดแต่งให้มันเหมาะสม จริงๆแล้วภาพนี้มันก็เป็นภาพใหญ่เนาะครับ ในที่นี้นะครับก็คอยเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อความเหมาะสม จากนั้นนะครับเฮาก็เอาผลิตภัณฑ์สุดยอดของเฮานะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus ผลิตภัณฑ์นี้จุดเด่นนั่นก็คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ 437% 437% ที่เพิ่มขึ้นนี่คือการเพิ่มขึ้นของ Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่บ่จำเพาะสามารถที่จะเฮ็ดงานได้ทันทีว่าแต่เพิ่มขึ้นคันมีโรคอิหยังอยู่ในร่างกายของเฮาเนี่ยมันสิกำจัดให้เบิดเลย อันนี้ 437% ที่มันเพิ่มขึ้น มันก็สุดยอดอีหลีนะครับ จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เฮาชาวนักการตลาดของบริษัท4ไล้ฟ์มีความภาคภูมิใจหลาย และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลเร็ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดี เพราะฉะนั้นหากคุณได้ศึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัท4ไล้ฟ์แล้ว คุณจะเกิดความหลงรักผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus ทันที <laughs> โดยความโดดเด่นตรงนี้แหละครับ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างภูมิคุ้มกันได้สูงสุดในโลกตอนนี้นะครับ 437% นะครับเอาละครับ ต่อมาเฮาก็เฮ็ดหาเฮาก็สร้างโดยสร้างนี่แหละครับมันจะมีเครื่องมือเนาะเครื่องมือของ Photoshop นะครับ หลายคนคงสิใช้เป็น ตอนนี้ผมก็มาแค่แนะนำวิธีการเฮ็ดซื่อๆนะครับบ่ได้แนะนำเครื่องมือ ส่วนเครื่องมือนั่นก็ค่อยว่ากันนะครับใครสงสัยหยังก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้นำกันได้มาคุยกันได้ผมก็สิบอกเบิดทุกขั้นตอนนะครับ นี่แหละครับเฮาก็สร้างจุดตำแหน่งนะครับของการอธิบายผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ของเฮานี่มันเป็นที่น่าสนใจจังใด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับการบริโภคเอาก็ใส่ภาพการบริโภคนะครับบริโภคเพียงมื้อละ2แคปซูลวันละ2แคปซูลเช้าเย็นนะครับก่อนอาหารอันนี้สำหรับคนที่บ่เป็นคนเจ็บป่วยนะครับคนธรรมดาหรือว่าคนเจ็บป่วยก็ได้เงินทองมีหน่อยก็กินหน่อยไปดีกว่าบ่กินดีกว่าปล่อยไปตามธรรมชาติแต่คำว่าขั้นผู้ที่ต้องการอยากจะหายจากโรคจากภัยโดยเร็วนะครับก็กินในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับกินหน่อยบำรุงนะครับกินหลายเป็นยารักษาโรคว่าซั่นเถาะคันเป็นเกี่ยวกับโรคมีโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าสิเป็นไวรัสมะเร็งหยังก็แล้วแต่นะครับที่ร่างกายทรุดโทรมแห้งๆต้องการอยากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันหลายๆนะครับก็กินเข้าไปเลยนะ 3-4 เท่าอาจจะเป็นมื้อละ6เม็ดมื้อละ9เม็ดมื้อละ15เม็ดหยังก็ว่าไปนะครับคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้กินแล้วบ่มีอันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ผลิตได้จากโคลอสตรุมและก็จากไข่แดงของไก่เป็นภูมิคุ้มกันโดยตรงบ่แม่นสารเคมีบ่แม่นยาสมุนไพรบ่แม่นวิตามินเกลือแร่นี่คือภูมิคุ้มกันโดยตรงให้เข้าใจว่าคันคุณมีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันคุณต้องการเพิ่มภูมิคุ้มกันง่ายนิดเดียวก็เพียงแค่คุณกินภูมิคุ้มกันเข้าไปมันก็ได้ภูมิคุ้มกันแล้วนะครับบ่เป็นเรื่องที่ยากเลยสมัยก่อนผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาในรูปแบบของยาฉีดบริษัทก็เลยมีการพัฒนากลายมาเป็นแคปซูลมาเป็นน้ำนะครับหลักการก็ง่ายๆนะครับเฮ็ดจังไดผลิตภัณฑ์นี้จังสิเข้าสู่ร่างกายของคนได้การฉีดก็ฉีดเข้าไปไปผสมกับเลือดการกินเข้าไปหลังจากแคปซูลถูกย่อยแล้วทรานสเฟอร์แฟกเตอร์นี่ก็เข้าเลือดคือเก่าเข้าไปร่วมกับเม็ดเลือดขาวคือเก่านะครับต่อมานะครับก็ต้องเป็นการลงรายละเอียดนะครับของผลิตภัณฑ์ก็เป็น detail ของ product เนาะก็มีหลายแต่ว่าเฮาสิเอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับเอาจุดสำคัญตรงนี้ไปประกอบเฮาก็คลิกคัดลอกนะครับไปที่ Google Translation นะครับก็วางลงเลยครับเสร็จแล้วเฮาก็เอาตัวนี้แหละครับไปใส่คัดลอกนะครับคลิกตรงนี้คัดลอกคลิกปุ๊บคัดลอกไปแล้วนะครับเฮาก็มาที่งานของเฮานะครับเสร็จแล้วเฮาก็วางในบัตาเนี่ยนะครับวางไปในตำแหน่งปัวนะครับช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณรับรู้ตอบสนองและจดจำภัยคุกคามสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเป็นการแสดงให้รู้ว่าคันคุณใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะครับมันสิซอยให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณนี่หูจักเชื้อโรคนะครับรับรู้ก็คือหูจักเชื้อโรคแห่งหูจักไว้เท่าไหร่นะครับโรคมันก็แห่งที่ถือกำจัดได้เร็วแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ให้การตอบสนองเป็นการเพิ่มขึ้นของ Natural Killer Cell 437% ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่บ่จำเพาะนะครับผลิตภัณฑ์นี้มอบข้อมูลการจดจำให้กับภูมิคุ้มกันนะครับเรียกว่า Memory Cell เพิ่ม Memory Cell ให้กับระบบภูมิคุ้มกันนะครับนี่ก็คือเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่เฮาบ่ต้องไปป่วยบ่ต้องไปติดเชื้อเองนะครับต่อมาเฮาก็เติมหัวข้อเข้าไปนะสุขภาพแข็งแรงคุณสร้างได้ นะครับเฮาก็เติมยี่ห้อเข้าไปเนาะในยี่ห้อ 4ไล้ฟ์ของเฮาก็เติมยี่ห้อเข้าไปนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4ไล้ฟ์ รีเสิร์ชนะครับอันนี้แหละครับกับวิธีการที่ผมสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปเป็นภาพประกอบของ landing page หรือว่า sale page นะครับภาพของเฮาก็เสร็จสมบูรณ์พึงพอใจแล้วต่อไปเฮาก็เซฟนะครับเซฟไปเก็บไว้นะครับ save as นะครับ save as save as คลิก save as แล้วก็นามสกุลเป็น JPEG นะครับครับตั้งชื่อซะเสร็จแล้วก็เซฟเลยครับ นะครับเซฟเลยโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยสนใจอยากร่วมงานกับบริษัท 4ไล้ฟ์ในทีมงานของ 4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์ท่านสามารถที่จะคลิกสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับเด้อเอาละครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกับผมได้อีกในคลิปต่อไปโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ซาเขาบ่แม่นซาเฮาซาว่ามีสมุนไพรดีรักษาโรคร้ายให้เศร้าขาดบัดถึงข้าวผู้ขาซานั่นก็บ่คือกินเข้าไปสู่มือคือกินน้ำเปล่าแปนหรือว่าแถนเพิ่นสร้างทางรักษาให้มันยากหากว่าเป็นจังสั้นสิขอน้อมรับเอาซะแล้ว
อย่าฟ้าเบิดหวังอันว่าสมุนไพรนี่มันดีกับคนภูมิฉลาดขั้นว่าภูมิโง่นั่นกินเบิดห่านกะบ่เศร้าให้เจ้าฟังทั้งนี้ข่อยมีแนวดีมาบอกให้เบิดแจงแจ่ของแท้แม่นอีหยัง 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ภูมิคุ้มกันธรรมชาติสอนภูมิคุ้มกันให้ฉลาดได้รวดเร็ว 437% เพิ่มได้ภายใน2ชั่วโมงภูมิโง่หรือภูมิฉลาดภูมิซ่าหรือภูมิไวใส่ได้ทันทีบ่มีอันตรายสุขภาพบ่ดีอย่าฟ้าวเบิดหวังหากคุณยังบ่ทันได้ใส่ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อนิจจังสังขารนี่มันเป็นของที่บ่เที่ยงคนที่เคยแข็งแรงนั้นเฒ่าแล้วก็บ่แข็งทุกคนต้องเฒ่าอายุหลายก็กลายเป็นคนเฒ่าแต่ว่าเฒ่าบางคนเฒ่าแล้วยังแข็งแรงแห้งยังมีมากล้นเตะปิบได้มุนกระจาย ความแข็งแรงของคนเฒ่าสิเกิดได้จาก2ปัจจัยคือ 1. มีโภชนาการกินอาหารที่ดี 2. มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไผเฮ็ดได้แบบนี้สุขภาพดีแน่นอนแต่ตอนนี้ผมมีข่าวดีมาบอก 4ไล้ฟ์ นูทราสตาร์ทอาหารสำเร็จรูปที่บรรจุในกระปุกเมื่อคุณได้ใส่คุณสิได้สารอาหารตามโภชนาการที่ร่างกายต้องการผลิตภัณฑ์นี้ยังเติม 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ภูมิคุ้มกันธรรมชาติผสมลงไปให้พร้อมกินง่ายผสมน้ำธรรมดาดื่มกินแทนข้าวได้เลยได้ทั้งโภชนาการที่ดีได้ทั้งภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนึกถึงสุขภาพให้นึกถึง 4ไล้ฟ์ นูทราสตาร์ทเด้อครับเด้อ